รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
บ้านไม้กึ่งปูน ดีไซน์กระทัดรัดน่าอยู่ พร้อมฟังก์ชันการใช้งานครบครัน ในงบหลักแสน สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการไอเดียบ้านนะคะ สำหรับวันนี้ค่ะ ไอเดียบ้านก็มีบ้านไม้กึ่งปูน ดีไซน์กระทัดรัดน่าอยู่มาฝากท่านผู้ชมกันค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ต้องขอขอบคุณไอเดียจากคุณลุงฮันนานะคะ เป็นเจ้าของผลงานบ้านหลังนี้ค่ะ อย่ารอช้าเลยนะคะ เราไปชมกันเลยค่ะ บ้านไม้กึ่งบ้านปูนนะคะ เป็นบ้านชั้นเดียวขนาดกระทัดรัด ตกแต่งสวยงามด้วยงานไม้ดูกลมกลืนไปกับธรรมชาติ พร้อมความแข็งแรงทนทานจากฐานคอนกรีต ครบทุกฟังก์ชันในการใช้งานนะคะ บ้านหลังนี้ค่ะ สร้างขึ้นที่จังหวัดอุดรธานีค่ะ มีลักษณะเป็นบ้านชั้นเดียวยกพื้นสูง มีใต้ถุนช่วยระบายความร้อนนะคะ โครงสร้างเป็นฐานคอนกรีตเสริมเหล็กค่ะ ผนังหน้าบ้านกรุแต่งด้วยแผ่นไม้โทนสีเข้ม โดดเด่นด้วยหลังคา มุงเมทัลชีท ทรงเพิงหมาแหงนเล่นระดับค่ะ ในส่วนของบริเวณหน้าบ้านนะคะ จะมีเฉลียงขนาดพอเหมาะ ก่อม้านั่งพร้อมพนักพิงตลอดแนว จัดเป็นมุมพักผ่อนชมวิวนอกบ้านสบายๆเลย ท่ามกลางธรรมชาติ และบรรยากาศที่สดชื่นจากต้นไม้เขียวชอุ่มค่ะ ส่วนภายในนะคะเป็นห้องโถงกลางโปร่งโล่ง ผนังเนี่ยติดวอลเปเปอร์ลวดลายน่ารักค่ะ มีโทนสีสบายตา รับกับพื้นกระเบื้องลายไม้สีเข้ม พื้นที่การใช้งานแบ่งเป็นระดับนะคะ ชั้นบนสุดเนี่ยจะเป็นมุมสำหรับนั่งเล่นพักผ่อนของคนในครอบครัว และในส่วนชั้นล่างนั้นจะเป็นมุมสำหรับห้องครัวค่ะ ในส่วนของห้องครัวนะคะ ก็มีขนาดพอเหมาะค่ะ ผนังตกแต่งด้วยวอลเปเปอร์ลายหินเทียม ริมห้องเนี่ยเกาะเคาน์เตอร์ครัวแนวยาวชิดผนัง มาพร้อมกับฟังก์ชันการใช้งานครบครัน และมีหน้าต่างช่วยระบายกลิ่นและควันไม่ให้อบอวลอยู่ภายในบ้านค่ะ สำหรับบ้านหลังนี้นะคะ เป็นบ้านไม้กึ่งบ้านปูนชั้นเดียว มีใต้ถุนเล็กน้อย ประกอบไปด้วย สอง ห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำ มีห้องโถงกลางและห้องครัว รวมด้วยเฉลียงหน้าบ้านนะคะ ใช้งบประมาณในการก่อสร้าง สามแสนแปดหมื่น บาทค่ะ ไอเดียบ้านหวังเป็นอย่างยิ่งนะคะว่าบ้านหลังนี้จะถูกใจใครหลายๆคนที่ชอบสไตล์บ้านสวน ชอบบ้านที่อยู่ติดกับธรรมชาตินะคะ ไอเดียบ้านนะคะ ขอยกให้บ้านหลังนี้เป็นอีกหนึ่งหลังนะคะ ที่มีสไตล์การตกแต่งที่สวยงาม และเหมาะจะนำไปเป็นไอเดียในการสร้างบ้านของท่านผู้ชมค่ะ อย่างที่เคยแจ้งในทุกๆคลิปนะคะ งบประมาณในการสร้างบ้านแต่ละหลังขึ้นอยู่กับหลายปัจจัยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่การก่อสร้างคุณภาพเกรดวัสดุหรือว่าการว่าจ้างช่างฝีมือผู้รับเหมาต่างๆนะคะ ส่วนบ้านหลังนี้ราคา สามแสนแปดหมื่น เจ้าของบ้านอาจจะไปซื้อวัสดุเองหรือว่าได้ผู้รับเหมาที่มีฝีมือแล้วสามารถดีลราคาให้ถูกลงได้นะคะ และไม่ว่าจะยังไงก็ตามนะคะ ไอเดียบ้านก็ต้องขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนที่มีฝันอยากจะมีบ้านค่ะ สักวันหนึ่งจะต้องเป็นของเราสู้ๆนะคะ และถ้าชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ไอเดียบ้านด้วยนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดทุกคลิปของไอเดียบ้านค่ะ และสามารถติดตามไอเดียบ้านได้อีกหนึ่งช่องทางนะคะ คือทางแฟนเพจ Facebook ค่ะ เดี๋ยวไอเดียบ้านจะแปะลิงก์ไว้ด้านล่างของคลิปนะคะ และสำหรับวันนี้ค่ะ ไอเดียบ้านก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ